โอ้วันนี้ฝนตกแรงเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ acro S ที่ผมวางทิ้งเอาไว้กลางสายฝนเนี่ย จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ ว่ายังอยู่ดีครับยังรอดอยู่นะฮะ โอ้โหเปียกปอนเลยฮะตอนนี้ขอหยิบมาก่อน ยังใช้งานได้ดี เปียกน้ำนิดหน่อย นี่ครับ acro S เมื่ออยู่กลางสายฝน ล้างสักหน่อยแล้วกัน ไอ้เจ้า acro S นะฮะเวลาโดนน้ำเนี่ยหน้าจอมันจะทัชไม่ได้นะฮะ แล้วมันจะมีอาการแสดงผลผิดเพี้ยนเพราะว่า น้ำเนี่ยฮะมันทำให้เหมือนเป็นการทัชหน้าจอไป ไหมฮะอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงแต่ถ้าเกิดออกจากน้ำแล้วก็จะใช้ได้ปกติ ลงไปในน้ำนี้แล้วกัน น้ำท่วมแล้ว ให้มันรันเลย เบนช์มาร์กหน่อย ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ฟังเพลงฟังเพลง พังวิดเจ็ดพัง เมื่อน้ำโดนลำโพงเสียงก็จะหายไปนะครับ เนี่ยออกจากน้ำมันก็จะมีเสียง นะฮะ คือน้ำเข้าลำโพงอ่ะเสียงมันก็จะเบาไปนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราเขย่าน้ำออก เสียงก็จะกลับปกติ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับคือ acro S ฮะ ซึ่งได้รับมาตรฐาน IP 55 นะฮะ คือมันกันน้ำกันฝุ่นได้ระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถกันกระแทกได้นะฮะตกตึกอาจจะ พังได้ไม่เหมือน Xperia Go ครับผม